ตอนนี้จอดอยู่ที่รัฐไวโอมิงครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ เกือบเกือบหกร้อยโลนะ หวังว่าจะเจ้าชาไทยจะพาเราไปรอดนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็ ย่ำแย่นะทุกคน เฮ้ยระยะทางอีกยาวไกลครับผม ตอนนี้อากาศประมาณลบสิบองศาครับ สังเกตว่ามีแสงอาทิตย์นะแต่โผล่มาไม่ถึงครับ หนาวมากๆครับผม แวะเช็คถังน้ำมันหน่อยดิ โอเคใสอยู่ โอเคฮะขอตัวเดินทางต่อ หนาว โอ้ยออกตัวเกียร์สูงนี่หว่า ถามว่าลื่นไหมลื่นนะครับ โชคดีว่ารถมีน้ำหนักนะครับ มีสินค้าอยู่นะก็จะช่วยได้เยอะครับ เดี๋ยววิ่งไปสักประมาณร้อยโลก็ น่าจะเริ่มหลุดจากสภาพอากาศงี้แล้วครับ แต่ว่าจะหนาวจัดนะ โอเคครับผม ขอตัวขับรถต่อครับ ใช้สมาธินิดนึงนะ พบกันใหม่ครับ